สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาววันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาย touring คันนี้เลยนะคะเพิ่งเดินทางมาจากร้านพี่โดมเผือกขจีนะคะ ติดตั้งกล่องนะคะเอ่อ Touring Edition นะคะ เข้ารับวันนี้เข้ามาเข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ ตัว four in one หกสิบ วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ราคาโปรโมชั่น อยากจะเรียนแจ้งให้ลูกค้าทราบว่านิดนึงว่าการที่เราจัดโปรโมชั่นเนี่ยเพียงแค่เราอยากลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าเท่านั้นเอง แต่ว่า
แต่ไม่ลดอุปกรณ์ <laughs> ครับ
แต่ไม่ลดอุปกรณ์แต่ไม่ได้ลดวัตถุดิบทุกอย่างติดตั้งเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง ใช่ แน่นหนาหมดปกติ
ขา slate เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเรียง
อ่า ดีเลย
ใช่ค่ะเนื่องจากคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาโปรโมชั่นแตรเนาะก็เลยดีเรมีแค่นี้
อย่างดี ใช่ ใช่ สเต็ปครบนะครับผม
ค่ะมีลำแสงสีขาวนะคะลำแสงสีเหลืองแล้วก็สามารถพาไฟสูงได้เหมือนเดิมนี
อ่า
่
เราไม่มีการลดวัตถุวัตถุดิบนะฮะ ก็คือ
ใช่เราก็ยังปรุงแต่งเหมือนเดิม
<laughs> อ่า ก็คือวัตถุดิบ
ยังคงอร่อยเหมือนเดิมถ้าเปรียบเป็นอาหารนะคะนี่เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะสนใจค่ะอยากมาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตอนนี้นะคะราคาโดนๆเลยอย่างชุดไฟสปอตไลท์หกสิบวัตต์เนี่ยปกติราคาสี่
ใช่
ห้าพันห้าร้อย บาทแถมฟรีแตรเสียงเบนซ์ถ้าไม่รับแตรจะเหลือ ห้าพันสองร้อย แต่โปรโมชั่นโดนๆใจวันนี้นะคะราคาโปรโมชั่น ห้าพัน บาทถ้าลูกค้ารับแตรเสียงเบนซ์นะคะแต่ถ้าไม่รับแตร ลดไปเลยค่ะห้าร้อยบาทหรือเหลือ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นโอ้โหหกสิบวัตต์นะเนี่ยราคาโดนใจมากๆนะคะเอา
หายโควิดแล้วขึ้นแล้วนะ
เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะสนใจอยากมาติดตั้งนะคะชุดไฟสปอตไลท์ในช่วงนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นเห็นใจช่วงเทศกาลโควิดนะคะลดช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้ายังไงคุณติดไว้แล้วมันหายโควิดได้ไปเที่ยวแน่นอนนะคะได้ต้องได้ใช้แน่นอนไม่ต้องห่วง
เชื่อเถอะล้อหมุนกันทุกคนอ่ะ มองตรงเลย
เชื่อเถอะบ้านหนูก็หมุนแน่นอนนะคะไปแน่นอนพอเขาแบบล็อกดาวน์
ใช่รีบๆนะครับผม หายโควิดมาผมก็ไม่อยู่นะครับ
เออเออเออหายโควิดช่างอาจจะหยุดร้านนะคะจะขอไปขี่รถเที่ยวมั่งนะคะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจค่ะอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์แบบนี้ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะงานดีมีคุณภาพรับประกันนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตั้งมี crash bar มานะคะทางร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์จะติดตั้งให้ตำแหน่งนี้แล้วเดี๋ยวจะวัดลำแสงให้ดูว่ามันบังลำแสงหรือเปล่าอ่า
อ่าครับบางไม่บางลองดู
อันนี้คือลำแสงสีขาวนะคะแล้วก็สามารถปรับได้ลำแสงสีเหลืองนะคะแล้วก็สมมติอยู่ในหมวดปิดในกรณีอยากจะพักไฟ ขอทางในเวลาที่ว่ามีรถอะไรตัดหน้าหรือยิงยาวๆในช่วง touring ก็สามารถเปิดยิงยาวได้เลย นะคะแล้วก็เปิดสีขาวพักไฟได้
ดูลำแสงเนี่ยเส้นคัทออฟเยี่ยมมากโอเค
อ่าพักไฟได้เอาละค่ะขอให้มั่นใจนะคะในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะถึงจะจัดโปรโมชั่นแต่วัตถุดิบยังคงเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนโอเคค่ะสวัสดีค่ะ